ต้องทำ เพราะตรงเนี้ยจะเป็นพวกอ่า ครับส่วนวันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเอามือสามัคคีของโครงการโคกหนองนาโมเดล ซึ่งผมจะเป็นครัวเรือนต้นแบบ ของหมู่หนึ่งตำบลตำดม ซึ่งการ การเอามือสามัคคีก็คือการลักษณะเหมือนคนสมัยสมัยก่อน ก็คือการลงแขกนั่นแหละครับ คือการเอามือก็คือการลงแขกครับ ช่วยเหลือกันซึ่งกิจกรรมที่ทำวันนี้ก็คือ ปลูกสมุนไพร ก็ตอนนี้เราก็กำลังดำเนินการเรื่องของการปลูกสมุนไพรเบื้องต้นไปก่อนเนาะก็มีพืชชนิดเดียวก็คือ อ่ากระชาย แล้วก็ขั้นตอนที่สองก็จะมีการห่มดินก็คือสอนให้ชาวบ้านเขารู้ว่าเนี่ยมันต้องมีการห่มดินนะเพื่อไม่ให้เกิดความแห้งแล้ง เวลามันเจอแดดขึ้นมาปุ๊บมันไม่มีการเผาอ่า ความร้อนอ่ะไม่เผาทำให้ดินมันเสื่อมสภาพ ซึ่งจะเกิดความชุ่มชื้นกับต้นไม้โดยการห่มฟาง ฟางก็ได้อาจจะเป็นวัสดุใบมงใบไม้ก็ได้นั่นคือการห่มดิน ครับแล้วก็เราก็ปลูกต้นไม้ ห้าระดับต้นไม้ห้าระดับก็เป็นพวกไม้เศรษฐกิจ พวกพวกไม้เศรษฐกิจต่างๆพยูงยางนา คือคำว่าโคก ส่วนที่โคกเราก็จะปลูกพวกไม้ห้าระดับ มะม่วง ไผ่ ทำไมเขาทำไมเราต้องปลูกอ่า อ่าต้นไม้ใกล้ต้นกล้วยทำไมต้องให้ปลูกต้นกล้วยก่อนลงต้นไม้ชนิดอื่น เพราะกล้วยจะเป็นไม้ที่เลี้ยง ซึ่งถ้าเป็นครัวเรือนต้นแบบเราก็จะทำเป็นต้นแบบให้ชาวบ้านเขาได้เรียนรู้ ซึ่งชาวบ้านเขาสามารถมาดูว่าเออเขาปลูกลักษณะแบบไหนทำไมเขาต้องห่มฟางทำไมเขาต้องห่มดิน ดินห่มเอ้ยฟางห่มดินก็เพื่อเกิดความชุ่มชื้น แล้วในส่วนของ ไม้ผล ไม้ยืนต้นเราก็ต้องปลูกแซมพออยู่ตรงที่โคกเนาะ โคกมันก็ต้อง พอมีโคกเสร็จมันก็ต้องมีหนองมีหนองก็เนี่ยเท่าที่เห็นครับ แล้วก็มีนาอยู่ฝั่งโน้น ในส่วนของ ของหนองเนี่ย เราก็จะเลี้ยงปลา หลายอย่างที่เราคิดว่าเราสามารถ เอามา บริโภคได้ทุกวันโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อที่อื่น ซึ่งจากการเหลือเราก็ขาย ตอนแรกถ้าถ้ามันพอมีเราก็แบ่งปัน แบ่งปันกันไปก่อนแต่ถ้ามันเหลือจากการแบ่งปันแล้วก็เอาไปจำหน่ายเพื่อเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆให้มันเป็นรายได้ รายวันรายเดือนและก็รายปี เพราะว่าทำนามันจะเป็นรายได้ของรายปี แต่ถ้าลักษณะของเกษตรผสมผสานมันก็จะมีรายได้ เป็นวัน และเป็นเดือนซึ่งอาจจะไม่มากนัก วันละ ร้อยวันละห้าหกสิบบาทก็ถือว่าเป็นรายได้ ซึ่งก็จะมีจาก มีแหล่งน้ำเราก็สามารถปลูกอะไรก็ได้ คือถ้ามีน้ำแล้วก็ทุกอย่างก็ก็อุดมสมบูรณ์เพราะว่าน้ำมันขาดน้ำไม่ได้ปัจจัยหลักก็คือไม่ว่าคนไม่ว่า เป็นสัตว์หรือเป็นพืช ทุกอย่างต้องอาศัยน้ำทั้งนั้น คือตอนแรกเราเพาะไว้ก่อนเนาะ ก่อน ลง อ่าตอนนี้ก็จะเป็นการปลูกอ่าสมุนไพรเป็นกระชายกระชายก็คือถ้ามันมี อ่า ตัวยาที่มันสามารถทำให้ เอาไปใช้ในเรื่องของการป้องกันโรคต่างๆได้ ขั้นขั้นตอนก็คือการเตรียมดินนะครับดินก็เราก็จะใช้ดิน ดินร่วนปนทรายแล้วก็มูลสัตว์ก็คือณตอนนี้ก็จะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยมาจากมูลมูลวัวเอามาผสมกัน คือเราไม่ต้อง ไปซื้อหาซื้อพวกแกลบดำ พอเราลดต้นทุนการผลิตลดต้นทุนในการปลูกเพราะว่าถ้าเราไปซื้อทุกอย่างมันเป็นรายจ่าย อันนี้เราใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มันมีอยู่ในสวนอยู่แล้ว สิ่งที่เราที่มีอ่ะโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อ จากข้างนอกมา แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ใช้เนี่ยเขาก็จะอยู่ในในพืชที่ มีเง่า อันนี้ก็คือการเพาะเพื่อจะ แบ่งปันครัวเรือนที่มาช่วยในวันนี้ในอนาคตเพื่อจะไปลงปลูกแต่การเตรียมแปลงนี่ก็สำคัญ การเตรียมแปลงต้องสำคัญ เพราะหนึ่งอ่ะเพราะว่ากระชายจะเป็นพืชที่ชอบแดด ไม่ร้อนจัด แล้วก็ต้องมีแดดส่อง รำไรครับ อ่าผมก็ต้องขอขอบคุณทางอ่ากรมพัฒนาชุมชนของจังหวัด หรือ ของอำเภอลำดวน ที่ได้เข้าร่วมโครงการและให้โอกาสดีมาพยายามจะสร้างให้มันเป็น ศูนย์เรียนรู้ให้ได้เพราะว่าชาวบ้านบางคนเขาก็ยังไม่เข้าใจในเรื่องของอ่า เอ่อครัวเรือนต้นแบบเป็นยังไงครัวเรือนต้นแบบก็คือเราต้องทำเป็นต้นแบบอย่างให้เขาดู ให้เขารู้ว่าสิ่งที่เราทำไปมันเกิดประโยชน์ยังไง พอ เขาได้เห็นเขาได้เรียนรู้ปุ๊บเนี่ยเขาจะเอาไปทำแบบอย่าง ก็เลยเป็นครัวเรือนต้นแบบ ครับครับ